สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรเดนีดีเฮงค่ะ
ดิฉันนางสาวสันทาสายแลแม่ค่ะ
และกระผมนายอินสุริยะนนจันทร์ครับ
พวกเราทั้งสามคนกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนบาเจาะ
อำเภอบาเจาะ
จังหวัดนราธิวาส
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสค่ะ
พวกเราจะมานำเสนอหัวข้อโครงงานที่น่าสนใจเกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็คือการศึกษาความหลากหลายของพรรณไม้ที่อยู่บริเวณในน้ำตกปาโจ ในเขตอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี
เราเลือกหัวข้อนี้เพราะอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงความสำคัญของพรรณไม้ในระบบนิเวศ และความสวยงามที่ธรรมชาติมอบให้ค่ะ
ต้นไม้มีบทบาทเป็นผู้ผลิตในระบบนิเวศที่สามารถผลิตอาหารเองได้ จากการสังเคราะห์แสง และเป็นจุดเริ่มต้นของโซ่อาหารและสายใยอาหาร
มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพของพรรณไม้ในน้ำตกปาโจ อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี สอง เพื่อจำแนกความหลากหลายทางชีวภาพของพรรณไม้ในน้ำตกปาโจ อุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี
ปาโจเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ของผืนป่าบูโด มีน้ำไหลตลอดทั้งปี และมีน้ำตกสูงถึงสี่ชั้นด้วยกันค่ะ ในช่วงฤดูฝน น้ำตกปาโจจะสวยงามมาก สภาพป่าจะเป็นป่าดิบชื้นที่สมบูรณ์ และมีพันไม้หลากหลายชนิด โดยน้ำตกปาโจเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี จากอำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส และยังเป็นแหล่งกำเนิดของต้นใบไม้สีทองหรือต้นย่านดาโออีกด้วยค่ะ
เซเบราโอดอลัม ต้นตีนเป็ดพลุ ลักษณะไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงกลาง ใบเรียวยาว ปลายใบแหลม ออกดอกเป็นช่อสีขาว กลิ่นหอมเย็น ผลรูปรีสีเขียวเข้ม ถิ่นกำเนิดพบได้ตามป่าพรุและพื้นที่ชุ่มน้ำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การใช้ประโยชน์นิยมปลูกเป็นไม้ประดับและใช้ในทางสมุนไพร แต่มีสารพิษในเมล็ดที่ควรระวัง
ลากัสเตอเมียฟลิบันดา ต้นตะแบกนา ลักษณะไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงใหญ่ สูง สิบ เมตร ถึง ยี่สิบห้า เมตร ดอกสีม่วงอมชมพู สวยงามมากในช่วงออกดอก การใช้ประโยชน์เนื้อไม้แข็งแรงใช้ทำเสา กระดาน และเครื่องมือเกษตร นอกจากนี้ยังนิยมปลูกเป็นไม้ประดับอีกด้วย ช่วงออกดอก พฤศจิกายน ถึง มกราคม และพฤษภาคม ถึง กรกฎาคม
คาราเรีย บราชิอาตา ต้นก่อตาหมู ลักษณะไม้ยืนต้นขนาดเล็กถึงกลาง ใบเรียวมัน ดอกเล็กสีขาว ผลขนาดเล็กมีเมล็ด การใช้ประโยชน์ เปลือกและรากใช้เป็นยาพื้นบ้านสำหรับแก้อาการต่างๆ เช่นท้องเสีย ถิ่นที่พบมักพบในป่าดิบชื้น และป่าเบญจพรรณ
แมงจิเฟรา พาจัง ต้นหลอมพอ ลักษณะไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ผลมีลักษณะคล้ายมะม่วงลูกใหญ่ เนื้อสีเหลือง กลิ่นหอม การใช้ประโยชน์ ผลใช้รับประทานสดหรือแปรรูป เมล็ดและเปลือกมีสรรพคุณทางยา ถิ่นกำเนิด พบได้ในป่าดิบชื้นของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พาราโชเรีย สเตลลาตา ต้นไข่เขียว ลักษณะเป็นไม้ยืนต้นสูง ยี่สิบ เมตร ถึง สี่สิบ เมตร ลำต้นตรง เปลือกต้นสีน้ำตาลอมเทา แตกเป็นร่องยาว เปลือกในสีเขียวตองอ่อน ใบเดี่ยวเรียงสลับรูปไข่หรือใบหอก ปลายใบมนหรือแหลม ด้านบนมัน ด้านล่างมีนวลดอกช่อแยกแขนงสีขาวหรือสีเหลืองอ่อน มีกลิ่นหอม ผลแบบเดี่ยวมีปีกห้าปีกที่พัฒนาจากกลีบเลี้ยง การใช้ประโยชน์ ใช้ไม้ในการก่อสร้างและทำงานไม้ เนื้อไม้มีความแข็งแรงและสวยงาม ถิ่นที่พบ พบในประเทศไทย เช่น ภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันตกเฉียงใต้ ขึ้นในป่าดิบชื้นหรือพื้นที่สูงถึง หกร้อย เมตร
ความเชื่อมโยงกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี ข้อที่ สิบห้า ปกป้องฟื้นฟูและสนับสนุนการใช้ระบบนิเวศบนบกอย่างยั่งยืน จัดการป่าไม้อย่างยั่งยืน ต่อสู้การกลายสภาพเป็นทะเลทราย หยุดการเสื่อมโทรมของดินและฟื้นสภาพกลับมาใหม่ และหยุดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ของน้ำตกปาโจอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี
ผลคาดว่าที่จะได้รับ หนึ่ง ได้ฐานข้อมูลเกี่ยวกับพันไม้ในน้ำตกปาโจอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดี สอง ได้นำข้อมูลไปเผยแพร่ให้เป็นประโยชน์ทางการศึกษาสำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับพันไม้ในน้ำตกปาโจอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีค่ะ
ศึกษาสำรวจ เราพบว่ามีพรรณไม้หลากหลายชนิดที่อยู่ในบริเวณน้ำตกปาโจ ซึ่งได้แก่
ตีนเป็ดพลุ ตะแบกนา หล่มพอ ไข่เขียว และเกาะตาหมู และนอกจากนี้ก็ยังมีพืชอีกหลายๆชนิดอีกด้วยค่ะ
จะมีอะไรเพิ่มเติมนั้น โปรดติดตามพวกเราต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ